สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายไปทำบุญเด้อจ้าเด้อ ยายเตรียมของขึ้นรถแหละ มื้อนี้วันเข้าพรรษาเด้อจ้า วันเข้าพรรษา สวัสดีจ้า นี่พี่น้อง มื้อนี้วันเข้าพรรษา ยายก็สิไปใส่บาตรเด้อจ้าเด้อ วันพระ นี่ยายก็สิเอาของไปใส่บาตร นี่ แก้วมังกรมี อันนี้เนาะจ้าเนาะ ไป ไปนี่ ยายไปวัดล่ะ ไปทำบุญในกันเด้อ มื้อนี้แฟนคลับสุผู้สุคน ไป มื้อนี้มื้อวันพระก็ทำบุญ เดี๋ยวจะได้ไปทำมาหากินเนาะจ้าเนาะ พี่น้องเอ้ย นี่ ไปใส่บาตร อ้าว นี่พี่น้อง นั่น นี่พี่น้อง เข้าพรรษาคนเอา เพิ่ง ลูกสาวมาใส่บาตร ก็ใส่บาตรแล้วก็มานั่งด้วยจ้า นี่น้องสาวก็มานำด้วยจ้า เขามาทำบุญ จ้า ยายคุณ นี่น้องสาว <laughs> มาทำบุญเข้าพรรษาด้วยจ้าเด้อ นี่ มาจากกรุงเทพฯ นี่ใส่บาตรใส่โพกันเลย เบิ่งพี่น้อง เพิ่นเอาธูปเอาเทียนมา โอ้ ธูปเทียนมาถวายเด้อจ้าเด้อ ใส่บาตรใกล้สิหมดแล้วเด้อจ้า มาทำบุญหลายๆ
ลืมกด นี่ ลูกชาย หลานชายก็มา สวัสดีค่ะ หลานชายหน่อย พี่น้องคนหลายหลายจ้ะ มาทำบุญ มื้อนี้มันมีสาวแม่นบ่เนาะ แต่เขาเรียกว่าเข้าพรรษาเด้อจ้าเด้อ เข้าพรรษามื้ออื่นในตามปฏิทินเด้อจ้าเด้อ พี่น้อง ได้ยินบ่เนาะ มาเสียงดัง เสียงดัง ได้ยินบ่เนาะ ถ้าบ่ได้ยินก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อ
ใส่บาตรแล้ว ใส่บาตรแล้ว
กาเลนะ ตังธัมมัง
ถวายภัตตาหารจ้า เช้าทำบุญเข้าพรรษา
อาจจะเข้าคุยกันเด้อ วันนี้ตั้งใจถวายภัตตาหาร จะคอยคุย อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง รูปะพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ไหว้พระพุทธว่าเราจับถือภัตตาหารขึ้น คนละอย่าง แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ หาน้ำขวดใหญ่มาแล้ว อันนี้มันหลวงพี่ เอามอบให้ผู้ใหญ่ เอาอ่านข่าวไปก่อน อันนี้จะกับท่านผู้ใหญ่ได้แจ้งพี่น้อง
นี่พี่น้อง นี่ เอามาปลงให้พ่อยาย ลูกหลานก็มาปลง จะได้ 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 เฮ้ย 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 นอน อะไร อะไร ต้องพี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อะไร ต้องพี่ครับ เออ หลาน หลานมา โอ้ เพิ่นก็มาปลงให้พ่อกินคือกัน <laughs> มาแต่กรุงเทพฯ โอ้ ได้หลายอย่าง
เทศกาล
เออ เทศกาลเข้าพรรษา
เข้าพรรษา 3 เดือน
นี่พี่น้อง ปลงข้าวให้พ่อเฒ่า ให้น้องชาย
สาวเราไปใส่เขาไปกินกับไปต่อ
มา เข้าไป นี่จ้าเด้อ นี่ มา มา เออ พ่อป้านิสัย พี่อ้ายศรีสวรรค์ โอ้ พี่อ้ายศรีจำปา <laughs> มากิน มากินมาอยากเด้อ เออ พ่อป้อป้านิสัยก็มากินแล้วก็ ป้านิสัยมา
ตาโส เจ้าสามารถจะ
เอา
ก็ได้ อีโพด
เอิ้นผิดเอิ้นถืกอยู่ มา
ไปแล้วก็มากินมายานำกันได้บัดนี้ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็ได้ ปู่ย่าตายายก็ดี คันผู้ลูกผู้ลูกก็มาบอก
มากินมาอยากเลย มา มาโยก มาโยก มา ไป ไป โยก โยก มา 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 เออ ให้มันมาอยู่ดีมีแฮงเด้อ ปกปักรักษา เออ พ่อป้อ มา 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 อ๋อ นี่พี่น้อง เออ นี่ <laughs> พี่น้องเด้อจ้า พี่น้องยาย ลูกหลานยาย
อะไรก็มาเฮ็ดบุญได้มื้อนี้
เดี๋ยว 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 อย่าพาลูก นี่ ยังถ่ายบ่ทัน มันหลายกล่องเด้อจ้าพี่น้องเมื่อกี้นะ
เพิ่นกินดินกินเต้แล้ว พี่น้องให้ห้อยเพิ่นนำจ้าเด้อ เอาคุยกันให้พ่อใหญ่ปัดกับแม่ใหญ่ยาย เป็นพ่อของยายบัด แม่ยายบัดยาย คงแล้ว แล้วก็เมี้ยนให้เพิ่น ห่อให้เพิ่นจ้า เออ เก็บให้เพิ่นแล้ว
เขาก็เอาออกให้หมดก็ได้
เออ ไป บัดนี้ขึ้นไปหยาดน้ำทำบุญอีกเนาะจ้ะเนาะ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ เอาถวายเทียนก่อน เอาที่ นี่หนูเอาไป
ถวายเทียนเขา
เอาปัจจัยออกแจก อย่าเอาแจ้งมาเด้อ เพิ่นมีปัจจัยพอ มันสับสน ให้ของคุณที่เขาว่าเพิ่นออกไปก่อน ดอกแรก เอาไปก่อน รับปัจจัยออกไปทั้งหมด เครื่องบริวารต่างๆ เอาของคุณพ่อตะวัน ให้ของดอกแรกจบก่อน พ่อตะวันขอไปก่อนเลย เอา พ่อตะวันที่เราชุดหนึ่ง เอาพ่อตะวันเอาให้
หยาดน้ำทำบุญเด้อจ้าเด้อ รดน้ำมนต์เด้อจ้าเด้อ ทำบุญแล้วก็รดน้ำมนต์ หายโรคหายไข้ วันเข้าพรรษา
ในเวลานี้
วันนี้
มีเทียนพรรษา จตุปัจจัย ภัตตาหาร บริวารต่างๆ ขอจงไปค้ำจุน อุดหนุนพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย คุณบิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ เจ้าฟ้าพระมหากษัตริย์ มิตรที่รัก เพื่อนชรา สรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากุมภาลี พระนางธรณี พระนางคงคา พระยามัจจุราช นายนิรยบาล ทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ได้สุข ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ด้วยเดชะผลบุญที่กระทำไปในเวลาวันนี้ จงเป็นอุปนิสัย ปัจจัยแก่พระนิพพาน ในอนาคตกาล เบื้องนี้และเบื้องหน้า ขอข้าเชิญ สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ
ยายก็สิจบคลิปทำบุญไว้เพียงแค่นี้เลยจ้า สวัสดีจ้า
อยู่หลังเวยไปเด้อ